สวัสดีครับ ผมอาจารย์เหม็นนะครับ วันนี้จะพามาชม งานปลูกของบริษัท NEM นะครับ อันนี้ผมอยู่ที่ห้องปลูก 2 ของ NEM นะครับ อันนี้เป็นการปลูกในระบบ indoor นะพูดถึงระบบ โรงเรือนนะครับเป็นระบบ indoor แต่ระบบการปลูก อันนี้เราจะ เป็นการปลูก แบบในหมวดของ Manipulate Timeline หรือการบริหารเวลา นะครับ นี่หมายความว่าไงการหาเวลาก็คือเราจะเร่งผลผลิตเช่นเราอาจจะผลิตจากเมล็ดหรือจาก กิ่งโคลนนิ่ง ปกติก็จะใช้เมล็ดนะฮะเราใช้เวลาเลี้ยงแสงประมาณ3 สัปดาห์แล้วก็ปล่อยทำดอก ก็ระยะเวลาทำดอกก็อยู่ประมาณ 6 ถึง 8 สัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้น เรา ในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาดูความคืบหน้าหลังจากที่ ตอนนี้เราจะได้ลงกระถางไปใช้เวลาประมาณ2 สัปดาห์แล้วนะฮะเราจะเลี้ยงใบอีก1 สัปดาห์ก็สิ้นเดือนแล้วก็จะปล่อยทำดอก นั้นเราผมจะมาอัปเดตให้ดูว่า <coughs> เราจะได้ช่อดอกที่มี ปริมาณแน่นเต็มพื้นที่ นะฮะในระดับที่มีความสูงเฉลี่ยโดยใกล้เคียงกันและไม่บดบังแสงซึ่งกันและกัน อันนี้จะดูเป็นเหมือนทะเลสีเขียวซึ่งจะเป็นชื่อ เป็นที่มาของชื่อที่เรียกว่า Sea of Green นะครับในภาษาอังกฤษ อย่างนี้มัน manipulate timeline ก็คือการเพิ่มผลผลิต แล้วปลูกได้หลายๆขอบแล้วห้องนี้เราก็จะใช้เวลาแค่2 เดือนถึง2 เดือนครึ่งเราก็จะเก็บเกี่ยวเราก็จะได้ผลผลิตแล้วปีหนึ่งเราก็สามารถ ที่จะบริหารจัดการ ในรอบการผลิตให้มากขึ้นก็คือหมายถึงเราก็ได้ผลผลิตได้สูงขึ้น นะครับ สามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอด สวัสดีครับ เดี๋ยวความคืบหน้าเดี๋ยวจะรายงานในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ